อีกเช่นเคย ผมเดินทางด้วยสองล้ออีกครั้ง ซึ่งจุดหมายปลายทางในวันนี้คือ Railay แน่นอนว่าการเดินทางครั้งนี้ผมอาจจะขับรถไปคนเดียว แต่ผมไม่ได้ไปคนเดียว ผมยังมีเพื่อนร่วมทางอีก 5-6 คน และหนึ่งในนั้นคือพี่เฮ แต่ก่อนเราจะไปถึงจุดหมายปลายทางกันนั้น เราก็ต้องหาอะไรลงท้องกันก่อน ซึ่งสถานที่ที่เราจะพักกินข้าวกันนั้นก็คือเขาทองฮิล แต่ดูเหมือนว่า location ที่พี่เฮให้ผมมานั้น มันจะพาผมหลงทางอีกเช่นเคย ยิ่งขับลึกเข้าไปถนนก็ยิ่งเล็กลง จากถนนสีดำก็กลับกลายเป็นถนนสีแดง และสองข้างทางที่เต็มไปด้วยบ้านคน ก็กลับกลายเป็นสวนยางพาราและสวนปาล์มจนผ่านไปเวลาใกล้จะเที่ยง ผมก็มาถึงจุดที่เราจะพักเที่ยงกัน
I'm always late. That's what you're gonna say.
เขาทองฮิลเป็นร้านคาเฟ่ที่ตั้งอยู่บนจุดชมวิวที่สวยงาม ที่มีทิวทัศน์ที่เต็มไปด้วยเกาะที่มากมายกระจายอยู่ทั่วท้องทะเล ผู้คนแถวนี้มักจะขนานนามสถานที่แห่งนี้ว่าป่าเกาะ คือเกาะที่เต็มไปด้วยผืนป่า
ถ่ายไหมลีน่าพี่ถ่ายให้นะ เดี๋ยวลีน่าเบลอแล้วก็วิวชัด โอ้ ลำบากใจกับตัวเองเหลือเกิน
หลังจากที่เราพักกินข้าวกันเสร็จแล้ว สายลมก็กระทบกับใบหน้าของผมอีกครั้ง พวกเรากำลังมุ่งหน้าไปที่ท่าเทียบเรือเพื่อที่จะขึ้นเรือไปยัง Railay และครั้งนี้ผมไม่หลง และจุดที่เราเลือกจะจอดรถคันนั้น ก็คือสำนักงานของแซนซีรีสอร์ทที่มีไว้บริการนักท่องเที่ยวที่ตั้งอยู่บนแผ่นดินใหญ่ใกล้กับท่าเทียบเรือ แต่ห้องพักจะตั้งอยู่บนหาด Railay ที่พี่เฮได้จองเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว หลังจากนั้นก็มีเจ้าหน้าที่ของแซนซีมารับพวกเราด้วยรถพ่วง3ล้อไปยังท่าเทียบเรือ ตอนนี้ อยู่ที่ท่าเรืออ่าวน้ำเมานะครับ เดี๋ยวเราขึ้นเรือ
I want to sit in the sun. I want to sit there. Huh? I want to sit in the sun. Oh yeah.
เรือหนึ่งลำ กับเรา5คน คือเรือยนต์หางยาวที่พี่เอได้เช่าเหมาลำไว้แล้ว ละอองน้ำที่เกิดขึ้นจากเรือขณะเล่นออกไปในทะเล กระทบกับคลื่นของทะเล กระจายอยู่บนใบหน้าของผมได้แค่เพียง 15 นาที และเราก็มาถึง Railay กัน หลังจากที่พวกเราลงเรือกันแล้ว พวกเราก็เดินเท้ากันต่อเพื่อไปยังห้องพักสำหรับค่ำคืนนี้ หลังจากที่พวกเราเข้าห้องพักกันเสร็จแล้ว พวกเราก็เตรียมตัวไปทำกิจกรรมเดินถ้ำปีนผากัน กิจกรรมขึ้นชื่อของหาด Railay ถ้ามา Railay แล้วไม่ลองทำกิจกรรมนี้ดู ก็เท่ากับว่ามาไม่ถึงนะ แล้วเราก็เดินเท้ากันอีกครั้ง เดินไปยังร้านที่ให้เช่าอุปกรณ์ปีนเขา
โอเค
เอ้ย
พาไปเข้าถ้ำเหลาดี
ได้
ฮาเน็ตห้าตัว
เขาทำเฉยๆใช่ไหม
ค่ะเขาทำด้วยฮาเน็ตห้าตัว
ได้ไม่ต้องใส่อันนี้นะตัวนี้ไปเปลี่ยนเอาเลย ได้ก็ได้ได้เลยก็ได้ เอาอย่างนั้นก็ได้อย่างนั้นก็ได้อ่ะ
ขึ้นมาเลยน้องเบียร์ขึ้นมา
ใส่ขาใส่ขา
<laughs> We're gonna walk around with this and look cool for half an hour before we go up on the นี่อย่างนี้ this one น้องเบียร์วางกระเป๋าก่อนก็ได้ลูก
ก็ดีนะ
นี่ร้านเจ้า
อืม
Oh, someone smaller had this.
จำยายนองได้ไหม มีลูกเจ้ายายนอง
อืม นี่เลยลูกวันนี้วันเด็ก
วันเด็ก <laughs> น้องเบียร์ไม่เด็กแล้วนะคะ
ไม่เด็กนะคะหนูโตแล้วนะคะ
ไม่เด็กนะคะไม่ยอมรับไม่เด็ก
พวกเราเลือกฮาเน็ตคนละหนึ่งตัว แล้วเราก็เดินเท้ากันอีก
อ๋อมีมาแล้วค่ะเตรียมมาแล้ว
ลีน่า ฉันไม่กลับมานะ ไม่กลับไปทำงานแล้ว
นี่แล้ว
อยู่นี่แหละ
Lin, look, listen to him. You want to stay here now? Don't want to go back anymore.
It'll be quieter in the office then. Oh, Naomi was so funny. She didn't go to the lagoon with me, but she went to the viewpoint.
No, somebody left the shoe. มีคนลืมรองเท้าไว้
อ่า
This is pretty cool. ปอนขึ้นมา เลยไปแก
The lagoon was, I don't think I'll do that again though. I went there and I got down and I was like, no, not again.
Me 20 more year I go two times
Yeah, I got down, took a photo, and I was like, I've been here, now I don't need to go back.
ตื่นแป๊บ พักวีด
<laughs>
ปอน
หืม
เดี๋ยวโอเคไหม
ตื่นแบบไหน
เดี๋ยวโอเครอเอาไปเลยเหรอ
เอาตะ
เข้าแบบนี้ต้องให้เบาๆด้วย
โอ้สวยมาก
ถ่ายรูปนี้ก่อนได้ ไม่ถ่าย
ยิ่งเดินลึกเข้าไปเส้นทางก็ยิ่งลำบากมากขึ้น จากชายหาดก็กลับกลายเป็นผืนป่า จากป่าก็กลับกลายเป็นโขดหิน
ฉันลืมหยิบไฟฉายใส่กระเป๋ามา
ไม่เป็นไรมีลูก
และแน่นอนเมื่อเราเจอโขดหิน นั่นก็หมายความว่าเรามาถึงปากทางเข้าถ้ำแล้ว
ป้ามา
เราเดินกันไปเรื่อยๆ จนได้เจอบันไดไม้ไผ่ ทันใดที่ผมได้สัมผัสบันไดไม้ไผ่ ผมก็สัมผัสได้ถึงกลิ่นของความชื้นและไอเย็นที่กระทบกับผิวกาย
นี่ก็ไปเอาอยู่นู่น
Excuse me, are you done? Yeah. Oh, you wanna get out? Okay, we move. เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตรงนี้ก่อนนะ ให้เขาออกไปก่อน
อ่าโอเค
มันจะเป็นช่องเดียว
พวกเราผ่านบันไดไม้ไผ่มาได้แล้ว
Thank you ค่ะ
แล้วเราก็เดินไปเจอห้องโถงที่เป็นอุโมงค์ สามารถเดินเข้าไปได้ และปลายอุโมงค์ก็สามารถมองเห็นทิวทัศน์ของทะเลได้
เข้าไปไปนั่งอยู่ตรงนั้นน่ะ อย่าออกไปไกลแต่ว่า
ผีตอนเล่นนั่งเรือไงนั่นแหละไหม นั่งเรือตีว่ามันเขาทำไปถึงมันย่น
โอ้
เวลาไปเป็น
โอ้ไม่ได้ที่เหลืองแล้ววะ
เรื่องผมลืมชื่อแล้วเรื่องอะไรไม่รู้
เอ้า
มันเขาทำไปไม่ถึงวันผมออกมาถึงก็ผ่านไปแล้ว1,000 ปี
พันปี
<laughs> กับ
โอ้โห
และหลังจากนั้นพวกเราก็เดินกันต่อ ยิ่งเดินลึกเข้าไปแสงสว่างค่อยๆเลือนลางหายไป เหลือแค่ไฟฉายที่คอยส่องทางให้พวกเรา แล้วเราก็เจอบันไดอีกแล้ว
ผมอันนี้นะ
หลังจากพวกเราขึ้นบันไดไม้ไผ่มาได้แล้ว เราก็เจอจุดหน้าผาที่มองดูจากภายนอกแล้วเป็นเหมือนกับปากทางของถ้ำ และจุดนี้นี่แหละ ที่พวกเราจะทำการโรยตัวลงมาสู่พื้นดิน
Come up.
Got it.
So when you go down to the bottom, you just undo, unlock, and then
Unclip it.
yeah, and then take it off from your harness and leave it like that so I can pull the gear up for everyone here. Okay. Right?
You keep it a shelf when you're done. Yeah.
Okay. Now you on your hand. Tight, tight, tight. Okay, two hand here. I gonna keep the safety off, okay?
If you hear a scream, you know why.
Go slowly and then feet go down a little bit. Go down, go down.
It's always one hand on the rope. If you want to use the other hand. Okay. Yeah. That's it. Perfect. Well done, Lynn. Good example.
Always bring the rope down is locked.
No, yeah. Oh, okay. When you stop, it will be locked.
It's locked. Bring down more, it's locked. Yeah. Try your leg wide for protect yourself. Ah, yeah. And relax more.
Did.
Oh.
เจ็บหลัง
แกไหวเด่นมันทำอย่างนี้
อืม
แล้วก็ขาก็ถีบไป แล้วก็พยายามให้มัน wide เพราะมันจะได้
อืม
easy to control. Something like that. Again, come up again.
สำหรับผมแล้วผมมองว่า
อันนี้ลงไปปัญหาตึงเดินลงไปตีนี้ตีนี้อันนี้ก้าวก้าลงไป
กิจกรรมนี้เป็นอีกกิจกรรมหนึ่ง เหมาะแด่การละลายพฤติกรรมสำหรับคนที่ขาดความ มั่นใจในตัวเอง
Wait, wait, wait.
รวมไปถึงกลุ่มคนที่มีอีโก้สูงได้ดีเลยนะ
ไม่ไม่บิดไม่บิดอ่าโอเคค่ะได้ได้
เพราะกิจกรรม adventure เนี่ยนะ มันสามารถจัดการความคิดของคนให้อยู่บนพื้นฐานของความพอดี
ลงไปเรื่อยๆก้าวซ้ายขวาซ้ายขวาลงไปเหมือนเดินถอยหลังนะ
ครับ
ก้าวกว้างๆยันซ้ายยันขวาไว้
โอ้ยเจ็บลูกไข่
ไม่ไหวแล้ว
โอ้ย
เอาก้าซ้ายลงก่อน ซ้ายลงไปก่อนนิดนึง
เดี๋ยวเดี๋ยว โอเค
โรส
เออ
ดีแล้วไม่เอาหน้าลง
อ๋อต้องใส่เวรเลยหรือนะ
For the bamboo ladder.
Okay.
Yeah, follow that. You got a torch, yeah?
Yeah.
Yeah, fine, then you will.
ตรงนี้ลงไปก่อนได้เลย
Oh, great.
โอเค
Bye.
All right, you take care.
โอเค Nice to meet you guys.
Bye bye.
See you.
หลังจากที่เท้าของพวกเราเหยียบลงพื้นกันครบทุกคนแล้ว เราก็เดินทางกลับกัน แต่ดูเหมือนว่าเส้นทางที่ลงกลับกันนั้น
ละ
มันก็ไม่แตกต่างอะไรกันเลยกับเส้นทางที่เดินขึ้นมา
ไอ้เกี่ยวตัวหูเกี้ยว ลงมาเหมือนทอมครูซเลย
มันรถเดียวเคียว Oh my god, yes! เอาปอนถอดมา อุปกรณ์
Railay คือหาดที่ดูเหมือนเกาะ ที่ใครๆมักจะคิดว่า Railay คือเกาะ นั่นก็เพียงเพราะว่าการจัดวางตัวเองของธรรมชาติแห่งนี้ ที่เต็มไปด้วยเขาขนาดใหญ่ที่โอบล้อมตัวเองไว้จากแผ่นดินใหญ่ แล้วก็มีน้ำทะเลที่กำลังสกัดกั้นเส้นทางทางบกไว้เบื้องหน้า ดังนั้นการสัญจรจึงอาศัยแต่ทางเรือเท่านั้น นี่แหละขนาดธรรมชาติยังมีการจัดการกับตัวเอง เป็นการจัดวางที่ไม่เอาการสัญจรทางบกอย่างเห็นได้ชัด ทั้งๆที่ Railay คือชายหาด แล้วคุณล่ะ มีวิธีการจัดวางกับชีวิตยังไง